หน้ามันเริ่มแบบไม่ไหวแล้วเพราะว่ารู้สึกชั้นบรรยากาศมันเปลี่ยนใช่ไหมครับ
อืม
แดดมันก็แรงขึ้นแล้วก็
โลกร้อนใช่ไหมครับ
ฮะ มันดำง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าโดนแดดนิดเดียวก็ดำแล้วฮะแล้วเนี่ยสปอตไลท์อย่างเงี้ยครับก็ถึงแบบ
ครับ
มี ยู วี เหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วนักแสดงเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ฮะจะเป็นแบบดวงใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกแล้วบางที
อืม
จ่อใกล้ๆหน้าหน้าแทบจะไหม้อยู่แล้วฮะ
ครับ
ก็เลยคิดว่า ที่เราคงรู้สึกว่า ยาทากันแดดครีมทากันแดดที่ เอส พี เอฟ สูงๆเนี่ยจำเป็นมาก
สูงสูง ใช่ครับ
ครับก็ก็ควรจะทา
ก็ ก็ควรจะทานะครับแต่ว่าผลข้างเคียงของการที่ทาแดดทากันแดด เอส พี เอฟ สูงๆก็คือบางท่านทาแล้วมันเหนอะ เหนอะแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องของสิว
ค่ะ จริงจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญก็คือน้องอ้อมนะครับกับดีสกินเนี่ยนะครับน้องอ้อมเนี่ยจะมาตอบปัญหาเรื่องของผิวดีกับดีสกินเรื่องสิวพอดีครับลองไปฟังคลิปของน้องอ้อมดูครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับช่วงผิวดีกับดีสกินนะคะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าฝ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร ฝ้ากระจุดด่างดำเกิดจากการที่ผิวของเราเนี่ยค่ะไวต่อแสงแดดนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้สารเมลาโทนินภายใต้ผิวหนังของเราเนี่ยค่ะทำงานมากผิดปกติจนทำให้เกิดรอยคล้ำหรือรอยฝ้านั่นเองนะคะ ทีนี้วิธีการดูแลรักษาผิวพรรณให้ฝ้าจางลงนะคะ ก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะ บางท่านนะคะ อาจจะเลือกรับประทานเป็นผักหรือว่าผลไม้นะคะ ที่มีรสเปรี้ยว เพราะมันมีส่วนผสมของวิตามินซีนั่นเองนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเลือกรับประทานเป็นแคปซูลเสริมอาหารก็ไม่ว่ากันค่ะ แต่บางท่านอาจจะเลือกเป็นวิธีการทำเลเซอร์ทำทรีทเมนต์หรือเป็นการฉีดกลูตาไทโอนนะคะ แต่วิธีนี้ต้องบอกว่าได้เห็นผลไวค่ะ แต่ก็ต้องทำเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะมิฉะนั้นรอยคล้ำหรือรอยฝ้าก็จะกลับมาบนใบหน้าของคุณผู้ชมค่ะ การหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ รวมไปถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อสภาพผิว รวมไปถึงมีค่า เอส พี เอฟ ที่เหมาะสมกับผิวด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังต้องมีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือร่มแล้วก็หมวกนั่นเองนะคะ เพียงเท่านี้รอยเก่าก็จะจางลงพร้อมกับรอยใหม่ก็ไม่ปรากฏบนใบหน้าของคุณผู้ชมค่ะ แต่จะดีกว่าไหมคะคุณผู้ชม ถ้ามีแค่เซรั่มเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มีสารลดรอยดำลดฝ้ากระนะคะ ที่จะทำให้ผิวหน้าของคุณสว่างใสด้วยวิตามินซีและอัลฟาอาร์บูตินนั่นเองค่ะ รวมถึงยังมีสารกระชับรูขุมขนเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมยังมีสารบำรุงผิวนะคะ เพิ่มภูมิต้านทานให้กับผิว เพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ สารลดรอยเหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็ต้านสิวด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ต้องยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะ เพียงแค่มีดิสกินขวดนี้ในมืออ้อมนะคะ เพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้นนะคะ แค่คุณผู้ชมค่ะล้างหน้าให้สะอาดนะคะ หยดดิสกินลงบนผิวหน้านะคะ ทาเป็นประจำทุกเช้าและเย็นค่ะ เพียงเท่านี้ความสะอาดใส ความสว่างใสก็จะมาสู่บนใบหน้าของคุณผู้ชมแล้วค่ะ รีบตอบแทนผิวดีๆของคุณด้วยดีสกินนะคะ แล้วกลับมาพบกับอ้อมกับช่วงผิวดีกับดีสกินได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ
แหมเหมือนรู้ใจพี่เองจริงเลยนะครับจริงๆตอนแรกบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะเตรียมคลิปเรื่องของโรคสิว
อืมค่ะ ค่ะ เออ
ให้น้องอ้อมมาพูดแต่ปรากฏว่าเหมือนกับว่า
พี่เอพูดถึงเรื่องแดดนะ
อ่าเรื่องแดด
อ่า
ครับ
น้องอ้อมก็เลยต้องมาพูดถึงเรื่องฝ้านะคะ
คลิปก็เลยน้องอ้อม ใช่ครับเพราะว่าดีสกินจริงๆแล้วนะครับทั้งป้องกันเรื่องของฝ้ากระแล้วก็ยังป้องกันเรื่องของสิวได้อีก
อ่า ของสิวได้อีกนะคะ
อ่าน้อง
อืม
น้องยุ้ยจัดการพี่เอของผมเลย
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะคุณผู้ชมอ่า
ทาหลังเลยฮะ
อุ้ย
น้ำแข็งอันนั้นต้องอันนั้นต้องน้ำแข็ง
ไม่ใช่ขอแขนละกันนี่นะคะ
เออ
ต้องน้ำแข็งครับ
แค่แค่หยดนิดเดียวนะคะคุณผู้ชม
ครับ
อ่าแล้วก็ถูเลยครับ
อ่าแล้วก็ถู
เห็นไหมครับว่าบางเบาสบายแล้วก็ซึมง่ายไม่เหนอะหนะนะครับ
นี่นะคะเห็นไหมคะ
ต้องท่องอะไรไปด้วยไหมครับ
อ่าอยากจะท่องก็ได้นะครับพุทโธเมื่อสักครู่นะครับพี่
พี่เอหลง <laughs> พี่เอหลง
ไม่
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่
แล้ว รู้สึกชุ่มชื้นดีครับ
อย่างนี้ ใช่มันจะ
นะฮะเย็นดี
ไม่เหนอะหนะนะคะพี่เอมันจะ อันนี้เป็นครีมพี่เอแหละ
อ่า ใช่
ครับ
อืม
นะครับก็จะซึมง่ายไม่เหนอะหนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งดีๆนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจเรื่องของดีสกินเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาในเบอร์ของรายการเราได้นะครับอ่าแล้วก็
อืม
ป้องกันสิวฝ้ากระอะไรอีกครับน้องยุ้ย
แล้วก็หลุมลึก
หลุมลึกจุดด่างดำรอยเหี่ยวย่นกระชับรูขุมขนถ้าเกิดมีรอยแผลถลอกเนี่ยนะครับสามารถสมานเซลล์ผิวได้ด้วย
อ่า ค่ะ ใช่มีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะคะ
ซึมซาบดีนะครับสนใจดีสกินก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ของดีสกินนะครับหรือว่า Facebook Twitter สามารถติดต่อสอบถามหมอกอล์ฟได้ตลอดเลยนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ ถามพี่เอต่อเรื่องของผิวพรรณไปแล้ว
ครับ ครับผม
เรื่องของการดูแลสุขภาพไปแล้วเรื่องออกกำลังกายแล้วน้องยุ้ยอยากถามปัญหาหัวใจไหม
ค่ะ <laughs> อย่าถามแน่นอน
ถามว่าถามอะไรพี่ยุ้ยน้องยุ้ยถามอะไรครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวขอคุยเรื่องนี้ก่อนคือชอบมากเลยอันล่าสุดที่พี่เอถ่ายแบบอะ
เรื่องอะไร
อะไรนะฮะอันล่าสุดนี่คืออะไร
ที่ที่ที่ถ่ายแบบอะ
อ๋อแฟชั่นต่างๆนานาครับ
ใช่ถ่ายแฟชั่น
ก็ก็เป็นงาน
อืม
งานในลักษณะหนึ่งครับที่แบบ ก็ได้มีโอกาสทำแล้วก็แบบว่าสนุกดี
อืม
ครับครับ
อืมถ่ายแบบนี่เอ่อเขาติดต่อแล้วตัดสินใจนานไหมครับ
ไม่เคยตัดสินใจ <laughs> นับไม่ถึงสามก็รับแล้วครับ
อ
โอ้
ครับ
ืม
งานเลือกเราไม่ใช่เราเลือกงาน
ใช่ฮะก็ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่งานที่เลือกเราอ่ะเป็นงานที่เหมาะกับเรา
ครับ มีสายโฟนอินเข้ามาแล้วครับรับสายดีกว่าครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยว ก่อนรับสายนะครับคุยกันต่อ
ค่ะ
งานงานเลือกเรา
ครับผม
ไม่ใช่เราเลือกงานเพราะฉะนั้นงานอะไรติดต่อเข้ามานี่รับสายก่อนครับ
อ่า
รับสายเลยครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อคุณอะไรครับ
ออมค่ะ
คุณออมนะครับ
คุณออมคุณออมรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์เบาลงนิดนึงนะครับจะได้ได้ยินเสียงเรานะครับ
ค่ะ
ครับคุณออมครับคุณออมสอบถามได้เลยครับ
ค่ะคืออยากถามว่าพี่เออะค่ะ ม
ครับ
ครับ
ีละครที่แบบแสดงเป็นคนดีบ้างหรือเปล่าคะส่วนใหญ่จะแสดงเป็นคนร้ายอะค่ะ
โอ้
นี่นี่เป็น
ยคุณออม
ถามมันเยอะ
คำคำถามยอดฮิตนะฮะ
ใช่ครับ
ถามยอดฮิต
คือมีนะครับมีนะครับ ผมก็ยัง นับนิ้วได้เลยแต่บทร้ายนี่แบบนิ้วไม่พอนับ
เออ
<laughs> ก็มีมีเรื่องน้ำตาลไหมครับที่เป็นเพื่อนพระเอกนะครับสืบลับรหัสรัก
อ๋อ
สู้ยิบตาก็ก็เป็นคนดีนะ
ก็ดีนี่ดีนะดี
อืม
แต่ ทำไมทำไมอย่างเลยาถึงอยู่ในใจของคุณเพราะว่าบทร้ายนี่มันมันมีเสน่ห์
ครับ
ของความร้ายใช่ไหมครับ
อืม
อือหือ
เวลาเราเล่นบทร้ายเนี่ยคนจำได้ แต่เล่นบทดีๆ จำไม่ได้
ทำไม่ได้
อืม ร้ายแล้วก็แรงดีกว่านะครับอืมต้องขอบคุณคุณออมด้วยนะครับคุณออมครับเดี๋ยวมีเสื้อนะครับที่ระลึกจากทางร้านพารากอนเซลลูล่านะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ชั้นสองของเซ็นทรัลพระรามสองนะครับร้านนี้ก็ขายโทรศัพท์มือถือซิมของซี
อืม
ดี เอ็ม เอ ราคาถูกแวะไปดูได้นะครับก็มอบให้เป็นที่ระลึกให้กับคุณออมด้วยเดี๋ยวอย่าลืมฝากชื่อที่อยู่ไว้กับทีมงานหลังไมค์ด้วยนะครับ ครับขอบคุณคุณออมนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเห็นไหมครับพี่เอใครๆก็เหมือนเหมือนที่ผมคิดเลย
เออ
เออเล่นแต่บทร้ายจนตอนนี้ผมว่าเริ่มติดแล้วเหมือนกันนะ
ผมว่าคุณหมอต้องลองดูครับ
อืม
สักเรื่องหนึ่งเล่นเป็นพระเอกตลอดเลยเนี่ย
อยากเล่นอยากเล่น ในชีวิตจริงเป็นเป็นตัวร้ายนะฮะแต่ว่าในละครถ้าผมได้เล่นนี่ผมก็จะเป็นตัวประกอบ
ไหนลองทำหน้าร้ายสิคะพี่หมอสู้กับพี่เอ
ร้ายที่สุดแล้วนะครับร้ายที่สุดก็ได้แค่นี้ครับ
อืม
ร้ายกับท่านผู้ชมไม่ลงจริงๆครับนี่พูดถึงเรื่องของร้ายไม่ร้ายนะครับต้องลองไปอ่านดูในเล่มนี้คุณหมอสตอรี่ชื่อเดียวกับรายการเราก็ขอมอบเล่มนี้ให้เป็นที่ระลึกให้กับพี่เอด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อ่าตอนนี้นะครับยังมีสายโฟนอินก็ยังพอมีเวลานะครับโฟนอินกับเราได้อีกถามเรื่องสุขภาพหรือเรื่องของพี่เอได้นะครับอ่าตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ใกล้ละ
อืมใกล้จะหมดเวลา
ใกล้จะหมดเวลาแล้วเมื่อกี้บอกพอมีเวลาปุ๊บสักพักหนึ่งหมดเวลาเลยนะครับเพราะนั้นให้พี่เอฝากเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือทิ้งท้ายเรื่องของผลงานตัวเองดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับผม ก็ติดตามชมทาสรักนะครับ
ครับ
กำลังสนุกเลยครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีเรื่องมุกเหลี่ยมเพชรครับของเปาจินจง
อืม
จะเป็นจะเป็นละครที่เข้มข้นที่สุดของเปาจินจงครับ
อืมน่าสนใจโปรยไว้อย่างนี้แล้วไม่ติดตามนี่ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้รายการคุณหมอสตอรี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีครับ
แล้วก็พบกับสาระดีๆของรายการที่เอ่อที่ดูแลสุขภาพของทุกท่านนะครับโดยที่ไม่เน้นการรับประทานยาและก็การผ่าตัด
ค่ะ และก็ไม่เน้น การผ่าตัดนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชมเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ
ครับสำหรับวันนี้เราสามคนต้องลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ